จากคลิปที่แล้วจะทำให้เราได้รู้เลยใช่ไหมว่าหกอ ที่ทำให้สุขภาพของเราแย่และก็เสื่อมลงนั้นมีอะไรบ้างครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าหกอที่ทำให้สุขภาพของเราดีแล้วก็แข็งแรงขึ้นมีอะไรบ้างครับอที่หนึ่งครับนั่นคือออาหารครับ ในแต่ละมื้อของเรานะครับควรเว้นอาหารที่ทอดปิ้งมันย่างหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับและก็มาบริโภคอาหารที่เป็น ผักผลไม้มากยิ่งขึ้นนั้นมันจะเป็นส่งผลดีให้กับสุขภาพของเรานะครับอที่สองนั่นคือออากาศครับ อากาศที่เราหายใจณปัจจุบันนี้เราต้องบอกเลยว่ามลภาวะ บางสถานที่นะครับมลภาวะเยอะมากจนเกินไปมันเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอนนะฮะ แนะนำนะครับสำหรับหลีกเลี่ยงไม่ได้ขอแนะนำให้มีเครื่องป้องกัน หรือใส่แมสพวกนี้จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับอที่สามนั่นก็คืออออกกำลังกายครับ หลายๆคนทำงานจนมากเกินไปและบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายครับวันนี้ครับอที่สามออกกำลังกายคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมแนะนำการออกกำลังกายแบบนี้ครับหันไปข้างหน้าสามสิบครับนี่เอามือยื่นไปข้างหน้าสามสิบแล้วก็ไปข้างหลังเจ็ดสิบทำอย่างนี้ครับประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาเราเดินไปทำกับข้าวในบ้านหรือแม้กระทั่งเดินไปทำธุระในบ้านนะฮะสักประมาณครึ่งชั่วโมงสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับอที่สี่นั่นคือออุจจาระครับ หลายๆคนครับเน้นทานเนื้อสัตว์มากเกินไปเน้นทานของ ทอดปิ้งมันย่างเกินไปครับทำให้เราท้องผูกครับอันนี้ขอแนะนำให้เราได้ทาน ผักผลไม้จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีครับถ้าเกิดว่าวันนี้การอุจจาระของเรา ไม่ดีนะครับมันจะนำไปสู่อันดับแรกเลยครับคือหนึ่งเป็นริดสีดวงทวารครับสองเป็นมะเร็งลำไส้ครับนะครับอันนี้ขอแนะนำให้ทานผักผลไม้ในแต่ละมื้อนะครับจะทำให้เราสุขภาพของเราดีขึ้นมากๆเลยครับอที่ห้านั่นคืออเอนกายครับหลายๆท่านครับพักผ่อนไม่เพียงพอจึงทำให้สุขภาพของเรา แย่แล้วก็เสื่อมลงไวมากครับแนะนำนะครับให้เราพักผ่อนให้เพียงพอมันจะเป็นผลดีต่อสุขภาพครับอสุดท้ายคืออที่หกครับนั่นก็คือออารมณ์ครับอารมณ์มีส่วนสำคัญกับการดำเนินชีวิตและ ทั้งภายนอกและภายในบ้างครับภายในครับเซลล์ทุกเซลล์ครับเมื่อเรามีอารมณ์ที่ไม่ดีเมื่อเรามีอารมณ์ที่โกรธหรือเกลียดพวกนี้มันจะทำให้เลือดภายในของเรากลายเป็นกรดครับซึ่งเลือดเมื่อกลายเป็นกรดมันจะกลายเป็นอะไรฮะมะเร็งครับดังนั้นครับอที่หกนี้จึงมีส่วนสำคัญกับเรามากๆโดยการที่เราหนึ่งครับต้องอารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใสครับจะทำให้สุขภาพภายในดีภายนอกผ่องใสครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหกอที่ทำให้สุขภาพของเราดีและก็แข็งแรงขึ้นนั้นสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ ผมจะทำคลิปเพื่อสุขภาพดีๆ แล้วก็มาบอกเจาะเรื่องโรคคลิปต่อไปจะเป็นการเจาะเรื่องโรคครับโรคต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ